สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนลนะคะ วันนี้มีเรื่องเมาท์มอยอะไรครูชุอุ้ยอุ้ยอุ้ยนะ เมาท์มอยอะไรอ๋อเมื่อคืนนี้ก่อนนะคะ <coughs> เมื่อคืนนี้ที่ชลบุรีพัทยาใช่ไหมคะ ผู้คนก็อายะเช่นเคยเลยนะคะอุ้ยมากมายมาให้การต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ และคืนนี้ล่ะ คืนนี้วันที่แปดน้องมาทำการแสดงที่มินบุรีค่ะ คืนนี้อยู่มินบุรีนะคะ ไปพบกับน้องอุ๋งอิ๋งได้ มินบุรีอยู่ที่ไหน อยู่กรุงเทพค่ะ กทมนะคะ คืนนี้พบกับน้องอุ๋งอิ๋งได้ที่มินบุรีกรุงเทพนะคะ คืนนี้นะคะ และอะไรคุณชูได้ข่าวแว่วๆมาว่าคายอ้อน่ะถ่ายทำแค่สองอ่าวันที่สิบสองไม่มีเหรอคุณชูอ๋อบอสโจนะคะ ได้โพสต์ออกมานะคะ ได้โพสต์ออกมาแล้วว่าวันที่สิบเอ็ด นะคะสิบเอ็ดตอนแรกเลยแผนไว้สิบเอ็ด สิบสองจองของตัวเองสาวน้อยไว้สองวันสองคืนเลยนะคะ เพื่อจะแสดงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อสิบเอ็ด สิบสองแต่ผลปรากฏตอนนี้นะคะ แค่สิบเอ็ด หนึ่งวันนะคะ วันที่สิบเอ็ด หนึ่งวันนะคะ วันที่สิบสองคิวว่าง ใครจะมาจ้างวงสาวน้อยก็ได้นะคะ วันที่สิบสองนะคะ เป็นคิวว่างนะคะ และวันที่สิบเอ็ดตอนเก้าโมงใช่ไหมคะเก้าโมงรวมตัวนักแสดงนะคะ รู้สึกว่าเก้าโมงรวมตัวนักแสดงนะคะ จากนั้นนะคะพอเก้าโมงกว่านะคะเก้าโมงกว่าก็ทำพิธีบวงสรวงนะคะ แล้วก็ในงานมีแจกของที่ระลึกของหลวงปู่เสือด้วยนะคะ แล้วก็ตกกลางคืนนะคะ ตกกลางคืนเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ แล้วก็พอสองทุ่มก็เริ่มการแสดงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อันนี้คือให้ชมฟรีนะคะ แล้วรู้สึกกลางวันนะคะ กลางวันก็จะยกกองถ่ายมาถ่ายภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ เวลากลางวันนะคะ พูดง่ายๆว่าตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไปเลยค่ะ จนถึงนู่นเลยกลางคืนเลยนะคะ รู้สึกจะตีสองหรือตีสามนี่แหละค่ะ ก็เรียกยาวกันไปเลยนะคะ ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ ยกวงใหญ่เลยนะคะ มาทำการแสดงนะคะ เพื่อที่จะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ ผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี อิราอุงอิง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี กูชุ ก็ไปชมกันได้นะคะ ฟรีนะคะ ตั้งแต่เช้า เก้าโมงเป็นต้นไปเลยนะคะ ยันดึกเลยนะคะ พบกับ น้องอุ๋งอิ๋ง และบอสโจ และวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง วงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ มาพบกันได้นะคะ แล้วในงานนะคะ ก็จะมีดาราศิลปินมาร่วมงานกันนะคะ แล้วก็จะมีฮอด้วย อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ไหมคะ ตื่นเต้นจะมีฮอมาลงนะคะ แล้วงานนี้หลวงปู่เสือก็มานะคะ หลวงปู่เสือก็มา แล้วเครื่องบินของสทจันนะคะ ก็จะมาเข้าฉากด้วยนะคะ และวันที่สิบเอ็ดเนี่ยแหละค่ะกองถ่ายภาพยนตร์คายอ้อก็จะยกกองถ่ายมาที่วัดบางปิ้งจังหวัดสมุทรสาครนะคะ เชิญพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของอีหลานะคะ ไปชมกันได้นะคะ ชมฟรีนะคะ ชมฟรีงานนี้นะคะ ตื่นเต้นไหมล่ะคะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มเปิดกองแล้ววันที่สิบเอ็ดนี้ สิบเอ็ดธันวาคมปีหกเจ็ด เริ่มเปิดกองภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ ก็เชิญพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของอีหลานะคะ มากันได้นะคะ ในคืนวันที่สิบเอ็ดนะคะ และมีเรื่องอะไรอีกคุณชูเมาส์มอย อ๋อ เก็บตกวันพ่อนะคะ น่ารักค่ะ เขาเรียกว่านะคะ ลูกสาวน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ กับบอสโจนะคะ ลูกสาวอุ๋งอิ๋งก็ได้พวงมาลัย มะลิของวันพ่อมามอบให้กับ <laughs> บอสโจ และบอสโจกับน้องก็แย่กันน่ารักมากๆเลยนะคะ น้องก็เลยไปกระซิบข้างหูพ่อว่าขอวันเกิดขอขอขอเงิน ห้าพัน นะคะ ขอเงิน ห้าพัน แล้วพ่อโจก็บอกว่าอีลาแหละต้องเอาเงินมาให้พ่อนะคะ หัวเราะกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ โอ้ยบรรดา YouTube นะคะ เก็บภาพกันนะคะ เต็มเลยนะคะ ก็ได้ภาพสวยๆน่ารักน่ารักมานะคะ และตอนสุดท้ายน้องก็บอกว่าหยอกเล่น หยอกเล่น มานะ หยอกคือขอเงินพ่อโจ เล่นๆนะคะ ไม่จริงนะคะ จากนั้นนะคะ มาพ่อมาเป็นทางการเป็นทางการ โอ้ยเห็นแล้วก็น่าประทับใจแล้วก็น่ารักนะคะ ระหว่างพ่อลูกคู่บุญนะคะ บอสโจนะคะ กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เมื่อคืนวันพ่อนะคะ เห็นแล้วก็น่ารักประทับใจมากๆเลยนะคะ ครูชูก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ โอ้โห ผู้คนนะคะ ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ที่ชลบุรีเนี่ยค่ะ ไม่เคยผิดหวังเลยนะคะ ผู้คนมากจริงๆเลยนะคะ อู้ไม่รู้มาจากไหนเลยนะคะ มาดูอุ๋งอิ๋งกันนะคะ มาดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกัน สุดยอดมากๆเลยนะคะ ครูชู ครูชู เอ่อ เลขธนบัตร อ๋อ เลขธนบัตรของพ่อกรรชัยนะคะ ตอนแรกพ่อกรรชัยบอกว่าจะมาเฉลยในวันที่สิบสี่ แต่ในคลิปไลฟ์สดเปลี่ยนแล้วนะคะ พ่อกรรชัยบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไม่ทันนะคะ พ่อกรรชัยก็เลยมาเผยว่าวันที่สิบเอ็ดนะคะ วันที่สิบเอ็ดจะมาเฉลยเลขแบงค์ห้าร้อยว่าเลขอะไรนะคะ อันนี้ครูชุไม่ได้มาบอกหวย ครูชุมาเล่าเกี่ยวกับเลขแบงค์ให้ฟังนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง รู้สึกว่าเลขแบงค์นี้นะคะ เอ่อพ่อกรรชัยจะมาเฉลยในวันที่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ครูชุก็จะมาเล่าให้ฟังต่อว่าเป็นเลขอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ เดี๋ยวครูชุจะมาเฉลยให้ฟังนะคะ ว่าเลขธนบัตรแบงค์ห้าร้อย ของน้องอุ๋งอิ๋งให้กับพ่อกรรชัยคือเลขอะไรนะคะเนี่ยแหละค่ะครูชุก็มาบอกกล่าวความเคลื่อนไหวต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะคะปรากฏการณ์นะคะโอ้โหไว้คืนนี้ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจให้กับอีหลานะคะที่มินบุรีนะคะคืนนี้บินบุรีที่กรุงเทพนะคะคืนนี้นะคะพบกับน้องอุ๋งอิ๋งได้นะคะครูชุแล้วมีเรื่องเมาส์มอยอะไรอะไรอีกเมาส์มอยมีอะไรอีกฮอก็มีอันนั้นละค่ะที่นะคะบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งในงานวันเกิดนะคะที่น้องพูดคำว่า ห้าพัน ห้าพัน นั่นแหละค่ะ <laughs> ก็ไปตีความหมายกันเองนะคะว่าอะไรคือ ห้าพัน นะคะครูชุก็มาเมาส์มอยความเคลื่อนไหวต่างๆให้ฟังนะคะว่ามีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะแล้วก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจน้องอุ๋งอิ๋งกันนะคะในคืนวันที่สิบเอ็ดนะคะคนไหนอยู่ใกล้นะคะใกล้แถวจังหวัดสมุทรสาครหรือใกล้ๆนะคะกับวัดบางปิ้งนะคะงานนี้นะคะมหรสพมีตั้งแต่เช้าเลยนะคะพูดง่ายๆว่าตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะไปถึงดึกเลยนะคะก็ไปพบการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องคายอ้อแล้วก็ไปดูวงดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะมาเขาเรียกว่าชมฟรีนะคะงานนี้ชมฟรีนะคะเพื่อที่จะถ่ายภาพยนตร์เรื่องคายอ้อกันนะคะแล้วเราก็มาดูกันซิว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะรับบทเป็นอะไรบอสโจจะรับบทเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ดูกันแล้วนะคะเร็วๆนี้ในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเขาบอกว่าเป็นหนังที่ลี้ลับนะคะมีทุกรสชาตินะคะทั้งความตลกทั้งความสนุกทั้งความลี้ลับนะคะ หลายอย่างเลยนะคะและคายอ้อเนี่ยก็เป็นแบบของทางภาคอีสานนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ชมกันเร็วๆนี้แล้วนะคะ เออหมดเวลาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะเดี๋ยวก็มาฟังครูชุต่อครูชุจะเกาะติดสถานการณ์น้องอุ๋งอิ๋งให้นะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ